สวัสดีครับผมเต้ช่อง PT B สามเหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ครับใน map อ่าสัตว์เลี้ยง tycoon ดีกว่า เอาง่ายๆ ก็คือเขาจะเขียนว่า Pet Store นั่นเองนะครับ ก็คือเกมนี้น่ารักมากเหมือนคล้ายๆว่าเราเป็นอ่าเพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงครับประมาณนี้เป็นรับฝากเลี้ยงร้านผสมพันธุ์ประมาณนี้ แต่ว่าไม่ใช่เหมือนกับร้านขายลูกหมาหรือเปล่านะเต้ไม่มั่นใจนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆสถานีรับฝากเลี้ยง หรือจะเป็นตัดแต่งเสริมสวยของสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้ครับ แต่จะเป็นของสุนัขอย่างเดียวนะ ไม่ได้มีแมวไม่ได้มีอะไรนะครับ มาถึงปุ๊บเขาก็จะให้เราไปซื้อสุนัขสองตัวนะครับ อันนี้เขาสอนก่อนนะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะให้เราไปซื้อสุนัขสองตัวก่อนคนละพัน หรือจะพันไหนก็ได้แล้วแต่น้องๆอ่ะจะเลือกได้ ว่าจะเป็นตัวยังไง แล้วมันก็จะมีตัวพิเศษหรือตัวอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ดูดิว่าเต้จะได้พันธุ์อะไรนะ อันนี้ตัวแรกนะครับ ปัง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 เขาเขียนว่าอะไรฮักกี้นะครับ ฮักกี้นะ เออ พันธุ์ฮักกี้ แต่ถามเต้ก็ไม่ค่อยเข้าใจชื่อไอ้พันธุ์หมาเท่าไหร่นะครับ ก็ยังได้รู้เป็นบางสายพันธุ์นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะต้องให้เราสุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับน้องๆสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนี่ได้ฮักกี้มาตัวหนึ่งแล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ อีกทีนึงปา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 ฮักกี้ อ๋อ หรือว่าได้เลือกเลือกไอ้ฮักกี้อย่างเดียววะ มันมีพุดเดิ้ลหรือว่าอะไรด้วยอย่างนี้เนาะ งั้นก็ไปตามทางเขาไปก่อนนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้สัตว์เลี้ยง สองพัน แล้วนะ ไปวิ่ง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 อืมว่าไปเจ้าฮักกี้ก็น่ารักอยู่นะ พันธุ์ฮักกี้นี่ได้รู้สึกเหมือนจะเป็นเหมือนพวกชิบะ คล้ายๆชิบะปะหรือไม่มั่นใจอะครับ ถ้าใครชอบเล่นหมา คือเหมือนกับแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตระกูลสุนัขหรือหมาอย่างเงี้ยนะแต่ว่าน่าจะเพลิดเพลินกับเกมนี้มากกว่านะ อ่านี่ไงครับ ผสมสายพันธุ์ อ่าฮะ การผสมสายพันธุ์ทาง อ๋อ ก็คือถ้าเราผสมแล้วไอ้คู่นี้มันจะหายไปเลยเว้ยน้องๆ ก็คือจะได้เป็นลูกหมามาอะไรประมาณนี้แหละนะ อ่ะทำไมเต้กดไม่ได้อ่ะ อ่ะ อ๋อ ต้องกดให้ลงล็อกเขาด้วยนะปะโถเอ้ย เอาละครับ อืม รักกันปุ้งปิ๊งฟิวชั่นออกมาดูซิหน้าตาเป็นยังไง อ่า ฮักกี้ตัวแรกนะครับ อ้าว เฮ้ย ได้สองตัวเหรอ เออ อ๋อ ได้สองตัวนะ skin coffee ฮะ สามตัวเลยว่ะน้องๆ อ๋อ คือมันจะสุ่มตัวเหรอ หรือยังไง อุ้ย ตัวนี้สวยครับ ฮะ สี่ อืม สี่ เอาเฮ้ย ห้าตัวเลยว่ะ เอาไว้ มันได้เยอะขนาดนี้เลยคุ้มไหมเนี่ย ฮะ หก หกเหรอ อ๋อ ห้า ห้า อ๋อ ยังผสมไม่ได้นะครับ ก็คือยังต้องสงสัยต้องไปเลี้ยงก่อนอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่า เขาให้ใส่สัตว์เลี้ยงของคุณนะที่ อ่า มีให้ติดตามด้วยด้วยนะ คือติดตาม อ่า นะครับ เขาจะมีข้างล่างนะครับ ก็คือตอนนี้เป็นลูกสุนัขอยู่นะ เดี๋ยวก็จะมีวัยรุ่นแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะ อุ๊ย เอาว่ะ อะไรเงี้ย สนุกนะ ได้ดูแล้วอะ อันนี้เขาก็ยังไงนะ เขา อันนี้คือเราตามคำสอนเขาเลย อ๋อ เช็คเอาท์นะครับน้องๆ ก็คือมาคิดเงินให้ลูกค้านั่นเอง แสดงว่ามันต้องมีจ้างพนักงานอะไรแน่นอนเลยครับน้องๆ นี่ อ่า เอาเช็คเอาท์นะ พี่เต้เล่นได้สักพักนะครับ ไอ้เจ้าเสือพี่เต้เนี่ย ไอ้ลีโอตัวลายเนี่ยมันก็ป่วยนะ ก็คือเราก็จะต้องมาหาหมอนะครับ คือตอนนี้เรายังไม่มีสัตวแพทย์นะ เราก็ถามปรึกษาเขานะว่าจะทำยังไงนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ไอ้ร้านหมอนี่ก็คือร้านหมานั่นเอง <laughs> น้องที่เรามาสุ่มนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เข้าไปห้องนี้แหละ นี่ไง โอเคครับ นี่ เรามาไอ้นี่ด้วยนะ สัตว์ป่วยนะ อันนี้สัตว์ป่วยนะ เออ เขาบอกอะไรเนี่ย จิ๊บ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  ไปดูสัตว์เลี้ยง โอ้โห มีข่าวร้าย บ้าเชียร์ พูดซะโอเวอร์เชียร์ ค่ายาสิบสองบาทนะครับน้องๆ ให้เขาไปนะ ตอนแรกก็บอกว่ามีข่าวร้ายนะ หรือว่าจะหมาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะ ก็อันนี้ได้เล่นได้มาสักพักนะครับน้องๆ ไอ้เจ้าเสือเต้นี่ก็เริ่มโตเป็นวัยรุ่นจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ สงสัยเดี๋ยวต้องดูว่าผสมพันธุ์ได้หรือยังนะ แล้วก็จะมีมีคนเยอะแยะเลยนะ คนที่เล่นนะครับ ก็คือจะมาสร้างแต่ละห้องแต่ละห้องไว้นะ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็บ้านเรานะครับน้อง quest ก็จะมีนะครับ ก็เดี๋ยวได้ไปซื้อไอ้นี่ก่อนแคชเชียร์เพิ่มก่อน อ่า ตอนนี้เราก็จะต้องหาแคชเชียร์เพิ่มแน่นอนละครับน้องๆ ก็จะประมาณราคาเจ็ดร้อยกว่าเนาะ อ่า อันนี้สัตวแพทย์เห็นไหมยังไม่มีนะครับ อ่า ไอเราก็ต้องมาเช็คเอาแคชเชียร์ก่อนนะ ใน ในเมื่อยังไม่มีตังค์นะครับ น้องๆ ก็ต้องรอ รอต่อไปก่อนนะครับ เอาจริงๆแล้วเกมนี้เพลินไปอีกเกมนึงเลยนะ ได้แนะนำน้องๆสายที่ชอบ อ่า ทาสหมานะครับ แต่ไม่ใช่ทาสแมวนะ อันนี้จะเป็นทาสหมานะ คือเกมน่ารักครับ พัฒนาเกมก็ขอให้พัฒนาต่อไปครับ เออ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ โอเคเลยอะเกมอะไม่มีบั๊กไม่มีอะไรคือน่ารักเลยครับ จริงๆ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ เจอกันใหม่นะ เดี๋ยวเต้เอาไปเล่นอ่า Fishing Simulator นะช่วงนี้กำลังติดนะ เดี๋ยวไปดูไปเรื่อยๆ เอาจริงๆเต้ก็ใช้ความเข้าใจเต้นะเต้ก็ไม่ได้เล่นจะเกมจะเก่งอะไรนะครับน้องๆคนไหนที่เล่นแบบโอเคแล้วเมื่อวานนะเต้เข้าไปตอนดึกเว้ยน้องๆเต้ก็แอบเขาฟังคุยกันเออเขาคุยกันแบบเหมือนอะไรนะ Brookhaven เลยนะไอ้ Fishing Simulator ครับแต่ว่ามันก็ได้บทตกปลาอะไรแต่เต้ยังไม่รู้นะครับว่าการไปตกฉลามอย่างเงี้ยไอ้หอกนะมันทำอะไรกันได้นะเต้ยังอยู่เกาะเล็กๆคือเกาะเริ่มแรกอยู่นะเวลก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เองเดี๋ยวต้องเล่นดูครับอยากรู้มันจะไปไหนเหมือนกันนะโอเคครับขอบคุณมากเลยสำหรับน้องๆทุกคนที่ติดตามเต้นะแล้วก็คนที่ติดตามใหม่เลยครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์เต้ก็ได้หรือมาเม้นคุยกันก็ได้นะครับก็ตอนนี้ผู้ติดตามก็กระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆนะจะ สี่พัน แล้วล่ะก็เดี๋ยวดูซิว่าจะไปขนาดไหนนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะที่มาเม้นเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเต้ไปขอแวะไปเล่น Fishing Simulator ก่อนแล้วเดี๋ยวจะดูเกมใหม่ๆมาดูนะครับว่าเผื่อน้องๆคนไหนเคยเล่นเกมไหนก็เข้ามาบอกเต้ได้บ้างนะครับสวัสดีครับ